ทุกสิ่งที่คุณเคยเห็น โลก ดวงจันทร์ ดวงดาว และแม้แต่แสงที่เดินทางมาถึงดวงตาคุณ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า จักรวาล แต่มันคืออะไรกันแน่ ใหญ่แค่ไหน มีขอบไหม แล้วมันจะอยู่ไปตลอดกาล หรือวันหนึ่งจักรวาลจะตาย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับจักรวาลในแบบที่เข้าใจง่ายที่สุด จักรวาล หรือ Universe คือคำที่ใช้เรียกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่จริง ทั้งสิ่งที่เรามองเห็นได้ และที่ยังตรวจจับไม่ได้ รวมไปถึง สสาร พลังงาน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อนุภาคควอนตัม กาลเวลา และแม้แต่ความว่างเปล่า เองก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล จักรวาลประกอบด้วยกาแล็กซีกว่าล้านล้านแห่ง ซึ่งแต่ละกาแล็กซีก็มีดาวฤกษ์ ระบบสุริยะ และดาวเคราะห์เป็นของตัวเอง พูดง่ายๆ คือ จักรวาลคือทุกอย่างที่เรามีอยู่และกำลังศึกษา นักฟิสิกส์สมัยใหม่ไม่ได้มองจักรวาลแค่สิ่งที่มองเห็นด้วยกล้องโทรทรรศน์ แต่รวมถึงสิ่งที่อาจมีอยู่แต่ยังตรวจจับไม่ได้ เช่น สสารมืด Dark Matter และพลังงานมืด Dark Energy สสารที่เรารู้จัก เช่น ดาว โลก ร่างกายเรา คิดเป็นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ของจักรวาลเท่านั้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือสสารมืด มีมวลแต่ไม่ปล่อยแสง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือพลังงานมืด เป็นพลังงานที่ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆ จากการศึกษาทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า จักรวาลทั้งหมดเริ่มต้นจากจุดเล็กจิ๋วไร้ขอบเขต เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีที่แล้ว และจุดนั้นก็ขยายตัวออกไปอย่างรุนแรง เราเรียกเหตุการณ์นั้นว่า Big Bang มันไม่ใช่การระเบิดแบบที่คนส่วนใหญ่นึกภาพ แต่เป็นการขยายตัวของกาลอวกาศเองต่างหาก พลังงานเริ่มควบแน่น กลายเป็นอนุภาค อะตอม แก๊ส ดวงดาว กาแล็กซี จนกลายเป็นจักรวาลที่เรารู้จักในปัจจุบัน ทฤษฎี Big Bang ได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานเช่น รังสีไมโครเวฟพื้นหลังจักรวาล ซี เอ็ม บี Cosmic Microwave Background ซึ่งเป็นร่องรอยความร้อนจากจักรวาลยุคแรก เอ็ดวิน ฮับเบิลพบว่าดาวทุกดวงในจักรวาลกำลังเคลื่อนห่างออกไป แสดงว่าจักรวาลกำลังขยายตัว Big Bang ไม่ใช่ระเบิดในอวกาศ แต่คือการที่อวกาศเองขยาย หลังจาก Big Bang เพียงเสี้ยววินาที จักรวาลก็ขยายเร็วมาก ในปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Cosmic Inflation บนดาวเคราะห์เล็กๆ ที่ชื่อว่าโลก โลกอยู่ในระบบสุริยะ ระบบสุริยะอยู่ในแขนกลุ่มดาวโอไรออน ของกาแล็กซีทางช้างเผือก และกาแล็กซีทางช้างเผือกเองก็เป็นเพียงหนึ่งในกว่า สอง ล้านล้านกาแล็กซีในจักรวาลที่เราสังเกตได้ ลองจินตนาการว่า ถ้าจักรวาลทั้งหมดยิ่งใหญ่เท่ามหาสมุทร โลกก็อาจเทียบได้แค่เศษทรายเล็กๆ เท่านั้น ทางช้างเผือกมีดาวประมาณ หนึ่งแสนถึง สี่แสนล้านดวง ระบบสุริยะของเราอยู่ห่างจากศูนย์กลางทางช้างเผือกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ปีแสง แสงจากดวงอาทิตย์ใช้เวลาแค่ แปด นาทีถึงโลก แต่แสงจากขอบทางช้างเผือกใช้เวลาแสนปี และยังมีโครงสร้างใหญ่กว่ากาแล็กซี เช่น กาแล็กซีกลุ่มท้องถิ่น Local Group และ Laniakea Supercluster ซึ่งเป็นบ้านจักรวาลที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักในตอนนี้ คำถามยอดฮิตที่ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดคือ จักรวาลมีขอบหรือไม่ ฟิสิกส์ยุคใหม่บอกว่า จักรวาลอาจไม่มีขอบเหมือนโลกไม่มีขอบ เพราะมันโค้งในมิติที่เราไม่เห็น หรือบางทฤษฎีบอกว่าอาจมีขอบจริงๆ แต่เราไม่มีทางไปถึงได้ เพราะไกลเกินความเร็วแสงจะพาเราไปถึง ทั้งหมดนี้ยังเป็นสมมุติฐาน จักรวาลอาจใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้หลายล้านเท่า จักรวาลที่เราสังเกตได้ observable universe มีรัศมีประมาณ สี่สิบหกจุดห้า พันล้านปีแสง แต่นั่นไม่ได้แปลว่า จักรวาลจริง ๆ มีขนาดเท่านั้น เพราะยังมีส่วนที่ไกลเกินกว่าแสงจะเดินทางมาถึงเราได้ บางทฤษฎี เช่น ทฤษฎีจักรวาลแบบปิด บอกว่าจักรวาลอาจโค้งงอจนกลับมาหาตัวเอง แต่ทฤษฎีจักรวาลแบบเปิด Open Universe เชื่อว่าจักรวาลไม่มีขอบ และจะขยายต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เราไม่รู้ว่าจักรวาลมีขอบไหม แต่ที่แน่ ๆ คือ เรายังอยู่ห่างไกลจากมันมาก แล้วถ้าจักรวาลของเราไม่ใช่จักรวาลเดียวล่ะ ทฤษฎี Multiverse เสนอว่าอาจมีจักรวาลอีกนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นพร้อมกัน มีชุดกฎฟิสิกส์ของตัวเอง บางจักรวาลอาจไม่มีแรงโน้มถ่วง บางจักรวาลอาจไม่มีแสง และบางจักรวาลอาจมีคุณอีกคนที่ใช้ชีวิตต่างจากคุณ แม้ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่ Multiverse ก็เป็นไอเดียที่นักวิทยาศาสตร์ และผู้สร้างหนังไซไฟหลงใหลมานาน ทฤษฎี Multiverse มีหลายแบบเช่น Cosmic Inflation อาจเกิดฟองจักรวาล Bubble Universes หลายอัน Many Worlds Theory ทุกการตัดสินใจจะสร้างเอกภพขนานใหม่ String Theory มีมิติเพิ่มขึ้นอีก สิบ บวกมิติที่เรามองไม่เห็น บางนักวิทยาศาสตร์บอกว่า Multiverse อธิบายความบังเอิญ เช่น ทำไมค่าคงที่ของจักรวาลเหมาะกับการเกิดชีวิตมาก แต่ Multiverse ก็ยังเป็นแค่ทฤษฎี ไม่มีเครื่องมือพิสูจน์ หรือการทดลองที่ยืนยันได้ชัดเจนณตอนนี้ ทุกสิ่งที่เริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบ นักวิทยาศาสตร์เสนอ สาม ทฤษฎีหลักเกี่ยวกับจุดจบของจักรวาล Big Freeze จักรวาลขยายเรื่อยๆ พลังงานเจือจาง ทุกอย่างเย็นลงจนตาย Big Crunch จักรวาลอาจหยุดขยายแล้วหดกลับจนพังทลาย Big Rip พลังงานมืดเพิ่มแรงดึงมากขึ้นเรื่อยๆ จนจักรวาลถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ไม่ว่าแบบไหน สุดท้ายจักรวาลที่เราอยู่ก็อาจถึงจุดจบในสักวันหนึ่ง จุดจบของจักรวาลขึ้นอยู่กับปริมาณสสารและพลังงานมืด Big Freeze หรือ Heat Death ถ้าพลังงานมืดครองจักรวาล ขยายไปเรื่อยๆ ความร้อนหมด ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเลย Big Crunch ถ้าความหนาแน่นของสสารมากพอ แรงโน้มถ่วงจะยับยั้งการขยายตัว จักรวาลยุบตัวกลับ Big Rip พลังงานมืดเพิ่มแรงต้านมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายฉีกอะตอมออกจากกัน จุดจบแบบไหนจะเกิดยังไม่มีใครบอกได้แน่ชัด แต่ทั้งหมดเป็นความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ที่จริงจัง จักรวาลอาจไม่มีขอบ ไม่มีจุดสิ้นสุด และไม่มีที่สิ้นสุดให้ไปถึง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มนุษย์ตัวเล็กๆ อย่างเรากำลังจ้องมองขึ้นไปบนฟ้า และพยายามเข้าใจมันทีละนิด และบางทีแค่ได้รู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดแล้ว เราอยู่ในจักรวาลที่อาจไม่มีขอบเขต และไม่รู้ว่าจะมีจุดจบแบบไหน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เราเกิดจากจักรวาล เราเป็นส่วนหนึ่งของมัน และเรากำลังใช้สมองของเรา ซึ่งเป็นผลผลิตของจักรวาล เพื่อพยายามเข้าใจมัน การที่เราได้มีโอกาสสงสัย ได้ตั้งคำถาม และได้มองขึ้นไปยังท้องฟ้า อาจเป็นสิ่งที่จักรวาลเองตั้งใจให้เกิดขึ้นก็เป็นได้